เอา ถังมีสามก้อนครับเช็คอยู่ตอนนี้กดทุกก้อนครับ แบตเตอรี่อ้าวลูกนี้เปิดไม่ดีครับ เอาหลวงพระบางสู้นะครับสู้หน่อยเรามาเชียร์ทีมเป็นรองครับ เอาเสิร์ฟข้ามครับอ้าวโอ้โหอุตส่าห์เอาใจช่วยครับ สิบสี่ต่อแปดเสิร์ฟมาบอลหนึ่งบอลสองชกข้ามอ่าเราต้องช่วยกันเล่นน้องเนี้ยบ จังหวะนี้ขึ้นบ้าน้องน้ำก็ข้ามไป ล้นไม่ข้ามโอ้โหเพื่อนอุตส่าห์บอกว่าข้ามบอกข้ามครับ เสิร์ฟข้ามครับ ปึ๊บลงน้ำเราต้องมามาต้องมาเชียร์ทีมเป็นรองครับตอนนี้ บอลลงน้ำจังหวะเดียวข้ามไปเหมือนกัน ต้องช่วยกันเล่นบอลข้ามมา หยอดหน้าเน็ตหยอด ตัวจังหวะเดียวข้ามไป อ่าครับน้องขัน ต้องช่วยกันเล่นโอ้โหลูกนี้แม่ สิบห้าต่อเก้าครับ เสิร์ฟโอ้ยบอลแรกเปิดไม่ดีครับน้องขัน สิบหกต่อเก้า น้องขันอีกครั้งหนึ่ง สิบเจ็ดต่อเก้าเสิร์ฟมาต้อนรับน้องพิมยังอีกครับยังอีกฟุตจอยฟุตจอยยังไม่ขอเวลานอกอีกครับยังอีกยังยืนเฉย มา เสิร์ฟไปน้องคิม นี่นะยังอีกยังฟุตจอยยังไม่ขอเวลานอกอีก ยังอีกครับยังอีก <laughs> เอาต้องไปขอเวลานอกครับอ่าอย่างว่าครับกองเชียร์ครับอย่างว่าครับดูอย่างเดียวครับไม่รู้ว่าทำสัญลักษณ์แบบไหนครับถ้าหมุนมือนะ แม่วันนี้ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีครับทางด้าน หลวงพระบาง นี่ครับสนามที่หอมีครับก็ไม่ยอมให้ซ้อมครับ เอาแต่ผู้ชายซ้อมครับ ผู้หญิงลงไปไล่ออกหมด เปลี่ยนตัวครับ สิบเก้าต่อเก้า โอเค คุณจอยครับเสิร์ฟเสิร์ฟด้วยซ้ายมาน้องคิม ตัวเดียวข้ามไปตัวเดียวข้ามมาเหมือนกัน น้อย ข้ามไปลูกนี้ออกครับ อีกแต้มเดียวครับยี่สิบต่อเก้า เสิร์ฟลูกนี้มาตัวเดียวกลับมา ทันไหมไม่ทันครับ เสิร์ฟข้ามลูกนี้โต้กลับมาแล้วก็ ช่วยกันเล่นโอ้ยังไม่ทันครับ เอาเป็นว่าเซตที่สองชนะไปสองต่อศูนย์เซตนักกีฬาสมัครมือครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่ในวันศุกร์ครับสวัสดีครับ โลเรียบร้อยครับผ่านหมดขอวางไม้แล้วครับ โลโล แต้มสิบเอ็ดต่อสิบสี่ครับ เสิร์ฟมา ยังรอไม่ได้บอลหนึ่งน้องเจ้าพิมพ์ครับ กระโดดลูกนี้เอาไม่ใช่ครับ น้อยครับเสิร์ฟมา โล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  เอาครับน้องขันหล่นหล่นลูกนี้ยังรอไม่ได้ จังหวะเดียวข้ามไป ต้องช่วยกันเล่นแล้วก็ลูกนี้ออกครับ สามต่อเก้า ลูกนี้เซิร์ฟออกอีกครับ สิบ สาม โล เอาละ บอลหนึ่งอ้าวข้ามไปลูกนี้แม่เปิดไม่ดีครับบอลแรก สี่ต่อสิบเสิร์ฟดี บอลหนึ่งบอลสองทันไหมยังได้อยู่บอลสามต้องแก้ไขครับข้ามไป น้องจันดี ตัวเดียวข้ามไปเหมือนกัน เอาละมาไม่ไม่ต้องตั้งนะครับข้ามไปอย่างเดียวครับ มาแบบไหนไปแบบนั้นครับแบบมาเอาละ ยก ทีมงานอยู่ตรงไหน เอาละแบต <laughs> ไฟหมดแล้วครับตอนนี้ เสิร์ฟมาน้องเอน้องขันครับยกจังหวะนี้ข้ามไปหนึ่งสองสามไม่ข้ามครับ มาใช้เท้าเตะมาดีไม่โดนเพื่อน เปลี่ยนตัวครับ น้องแซมมาออก ลงน้ำครับลงมามา ลงมาก็เสิร์ฟไม่ข้ามครับฟุตจอยครับ เรียบร้อยครับฐานหมดแล้วครับไม่ ไฟฐานหมด แปดต่อสองครับ จะเสิร์ฟโดยสุวรรณครับน้องเอ เสิร์ฟโดยซ้าย บอลสองข้ามไป มาที่น้องขัน อ้าวต้องให้เสียงนะครับลูกนี้ว่าไง ออกครับ